ต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารต้นนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระองค์นะครับได้ทรงปลูกขึ้นนะครับเมื่อแรกสร้างสถาปนาพระอารามหลวงแห่งวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้นะครับซึ่งรัชกาลที่ห้านะครับพระองค์ก็ทรงได้เมล็ดพันธุ์นะครับจากการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะเมื่อพระองค์ท่านได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับพระองค์ก็ได้ทรงปลูกใส่กระถางเล็กๆนะครับไว้ที่พระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อต่อมาเมื่อมีการสร้างวัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นนะพระองค์ก็ได้ทรงนำพระหน่อนี้เนี่ยนะครับมาทรงลงปลูกนะครับทางด้านซ้ายของพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนะครับแล้วก็ตามประวัติความเป็นมานะครับต้นโพต้นนี้ก็มีความเกี่ยวเนื่องนะครับกับพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์กรมขุนสุพรรณภาควดีนะครับเดี๋ยวตรงนู้นนะครับทางด้านขวาของต้นโพนะครับก็จะเป็น ซุ้มเรือนแก้วนะครับประดิษฐานพระอัฐิของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์กรมขุนสุพรรณภาควดีนะครับซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์แรกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้เพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับในสมัยนั้นเนี่ยนะครับเมื่อกรมขุนสุพรรณภาควดีสิ้นพระชนม์นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับได้ใช้เป็นการจัดงานพระเมรุนะครับถวายพระเพลิงพระศพนะครับของกรมขุนสุพรรณภาควดีครับ